สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้จะเอาคดีที่เกี่ยวกับเรื่อง รถหายนะครับและประกันไม่ยอมรับผิดชอบไม่ยอมจ่ายนะครับกรณีไปจอดรถซื้อของเนี่ยครับแล้วก็ไม่ได้ล็อกรถนะครับเอากุญแจวางไว้ข้างเบาะคนขับ ปรากฏรถหาย ประกันไม่รับผิดชอบครับนะคดีนี้นะครับศาลฎีกาได้มีคำพิพากษามาเมื่อไม่กี่วันมานี้นะฮะคำพิพากษาฎีกาที่ สองแปดสองทับสองห้าหกเจ็ด นะครับคือทางโจทก์เนี่ยเอารถไปจอดไว้ไปซื้อของนะครับนะฮะแล้วก็ปรากฏว่า นะรถได้หายไปนะครับจอดไว้ประมาณสักหกนาที นะครับใกล้ๆกับร้านที่ไปซื้อสินค้านะครับ พอรถหายเรียบร้อยก็แจ้งตำรวจตามขั้นตอนนะครับแต่ปรากฏว่า นะพอถึงเวลาไปเคลมประกันบริษัทประกันบอกว่าไม่รับผิดชอบ เพราะอะไรเพราะคุณเนี่ยประมาทเลินเล่อร้ายแรงนะคุณเอารถมาจอดไว้ล็อกรถก็ไม่ล็อก นะครับแล้วยังเอาเอากุญแจวางไว้ข้างเบาะอีก พฤติกรรมของคุณเนี่ยคุณประมาทร้ายแรงเพราะประมาทร้ายแรงเนี่ยประกันก็ไปอ้าง กฎหมายที่ยกเว้นความรับผิดก็คือมาตราแปด เจ็ด เก้าของกฎหมายแพ่งว่าถ้าประมาทร้ายแรงเนี่ยนะครับประกันไม่รับผิดชอบเพราะว่าเป็นการเอาเปรียบประกันนะครับแต่ปรากฏศาลฎีกาตัดสินว่าการที่เราจอดรถแล้วไม่ล็อกรถเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ไกลจากจุดที่เราเดินออกไปจากรถเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรบดบังสามารถมองเห็นได้ และระยะเวลาเนี่ยแค่หกนาทีเอง นะครับนะยังถือว่ารถยังอยู่ในความครอบครองของเจ้าของรถ นะครับดังนั้นนะครับดังนั้นนะครับเมื่อรถหายเนี่ยถึงแม้เจ้าของรถจะมีส่วนประมาทอยู่บ้าง แต่ยังถือไม่ได้ว่าเป็นการประมาทร้ายแรงดังนั้น เมื่อรถหายเนี่ยบริษัทประกันภัยก็ต้องจ่ายครับ จะมามั่วนิ่มไม่ได้นะครับคดีนี้ก็คือต้องจ่ายไปนะครับนะราคารถก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดังนั้นนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองเอาฎีกานี้ไปใช้นะฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปของพี่เดมีประโยชน์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เผยแพร่กันด้วยนะครับ นะครับจุกรูจุกรู